はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเจ้าตัวคบไฟขนาดยักษ์ที่อยู่ในโซนหุบเขาเลโยโกรสกันนะครับ ก็จะเป็นโซนที่มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ damage จากความหนาวกันอยู่ด้วยก็คือเป็น low temperature ซึ่งถ้าหากว่าแบบไม่ได้มีการใส่เกราะป้องกันที่มีเอฟเฟกต์กันหนาว หรือว่าจะเป็นการใช้งานตัวไอเทมกันหนาวที่เป็นตัว low temperature damage resistance นั้น เราจะได้รับความเสียหายจากความเย็นเนี่ยกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันจะมีตัวคบไฟแบบว่ามันจะมาช่วยเรื่องเกี่ยวกับความหนาวเย็นได้ แล้วก็ยังสามารถช่วยเรื่องเกี่ยวกับ damage เพิ่มเติมกันได้ด้วยนะครับก็สำหรับตัวคบไฟขนาดยักษ์ที่อยู่ข้างตรงนี้นะครับ ในเกมนี้เนี่ยมันจะเรียกกันว่า Grand Torch Stand ก็คือมันจะเป็นคบไฟขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว Grand Torch Stand เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นตัวต้นเชื้อที่เราจะได้รับเอฟเฟกที่เป็น Heat Coating มา ซึ่งเอฟเฟก Heat Coating นะครับ มันจะเป็นเอฟเฟกที่มันจะให้เรื่องเกี่ยวกับ low temperature damage resistance กับเรามา ก็คือจะสามารถต้านทานเรื่องกับตัวความหนาวเย็นกันได้ โดยจะมีเอฟเฟกต์วงไฟเนี่ยขึ้นมาที่ตรงรอบๆตัวละครแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวละครของผมเนี่ยมันจะมีวงไฟขึ้นมา ก็คือเป็นการบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราได้รับเอฟเฟกต์ของตัว Heat Coating กันแล้วนะ แล้วก็ทีนี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับตัวเอฟเฟกต์ Heat Coating เนี่ย ถ้าหากว่าเรามีเอฟเฟกต์ตัวนี้อยู่นะ เราจะสามารถไปจุดตัวไฟของตัว Torch Stand ได้ คือมันจะแบบมีอันใหญ่ที่เป็น Grand Torch Stand กับอันเล็กที่เป็น Torch Stand เฉยๆนะครับ คือถ้าหากว่าเรามีเอฟเฟกต์ Heat Coating นั้น ก็จะสามารถไปทำการ action ไปทำการจุดไฟที่ตัว Torch อันเล็กได้ เพื่อที่จะทำให้วงไฟอันนี้เนี่ยมันมีรัศมีพื้นที่กว้างขึ้น แล้วก็จะรับเอฟเฟกต์ของตัว Heat Coating มาเพิ่มเติมประมาณนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราไม่มีเอฟเฟกต์ Heat Coating นั้น มันจะจุดไฟไม่ติดนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูตัวเอฟเฟกต์ Heat Coating กันก่อน สำหรับตัว Effect Heat Coating นะครับ เวลาที่เรามีวงไฟรอบตัวละครเนี่ย เราจะรับเอฟเฟกต์อันนี้มานะครับ ก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เป็นการต้านทานความหนาวเนี่ย 100%เลยนะครับ หมายความว่าต่อให้ไม่ได้มีการใส่ buff กินอาหารกันหนาว หรือว่าเรื่องของตัวอะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถต้านทานความหนาวที่ได้แบบ 100% กันเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับตัวเอฟเฟกต์วงไฟตรงนี้นะครับ มันจะมี เวลาเอฟเฟกต์เนี่ยประมาณ 20 วินาทีนะครับ ถ้าหากว่าเราออกจากอาณาเขตที่เราจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัว Heat Coating กันแล้ว เป็นเวลา 20 วินาทีเอฟเฟกต์มันก็จะหายไปนั่นเองนะครับ โดยที่ 15 วินาทีแรกเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้ แต่ว่าพอหมดปุ๊บอาจจะเห็นนะครับว่าวงไฟเนี่ยมันจะเหลือแค่ลูกก้อนเดียวเท่านั้น แล้วก็พอผ่านไปอีก 5 วินาทีเอฟเฟกต์อันนี้ก็จะหายไปนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะกลับมารับความเสียหายจากความเย็นเนี่ยอีกรอบหนึ่งนั่นเอง แล้วก็หากว่าเรากลับไปที่วง torch ปุ๊บ ก็จะเห็นนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ Heat Coating เนี่ยก็จะกลับมาเราก็จะสามารถต้านทานความหนาวเย็นเนี่ยได้อีกครั้งหนึ่งกันแล้วประมาณนี้นะครับก็คือถ้าหากว่าเห็นเอฟเฟกต์ใกล้หมดแล้วเนี่ยก็แค่เข้าไปในโซนที่มี torch จุดแบบนี้ ก็จะเป็นการ reset เวลา 20 วินาที แล้วเราก็จะรับเอฟเฟกต์ Heat Coating กลับมาแบบนี้กันอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อมีเอฟเฟกต์แบบนี้ปุ๊บเราก็จะสามารถไปจุดตัว torch คบเพลิงอันอื่นได้อาจจะถ้าหากว่าเรามาที่แท่นคบไฟอันนี้นะครับทำการกดตัว action ก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับวงไฟเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็ที่เนี่ยเราก็จะรับเอฟเฟกต์ Heat Coating ได้เหมือนกับว่าเราอยู่ในตัว torch อันใหญ่เมื่อตะกี้นี้กันเลยนะครับ ซึ่งการจุดตรงนี้เนี่ยมันก็มีเวลาจำกัดเหมือนกันนะ ก็คือถ้าหากว่าเรามีตัว Heat Coating เนี่ยก็คือสามารถทำการจุด torch ได้ แล้วก็ตัว torch นะครับทำการกดจุดแบบนี้ 1 ครั้ง มันจะมีระยะเวลาเนี่ย 50 วินาทีด้วยกันนะครับ ก็คือเมื่อทำการจุดไปปุ๊บ 50 วินาทีนี้เนี่ยเราก็จะสามารถรับเอฟเฟกต์ของตัว Heat Coating กันได้ แต่ว่าถ้าหากหมดเวลาไปปุ๊บตัว torch อันนี้เนี่ยมันก็จะดับลงไปนั่นเองนะครับเราก็รอเวลาผ่านไป 50 วินาที ตอนนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะมีวงกลมแสงไฟเนี่ยเริ่มที่จะหุบลงเข้าไปข้างในเพื่อเป็นการบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับตัว torch นั้นมันกำลังจะหมดเวลากันแล้วนั่นเองนะครับและเมื่อมันดับไปปุ๊บเราก็สามารถเข้าไปทำการจุดไฟใหม่กันได้ แต่ว่าการจุดไฟใหม่แต่ละครั้งนั้นจำเป็นต้องมีเอฟเฟกต์ตัว Heat Coating กันอยู่นะครับถ้าหากว่าไม่มีเอฟเฟกต์วงไฟอันนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถทำการจุด torch กันได้อ๋อแล้วก็ตอนที่ torch มีการจุดแบบนี้นะครับเราก็สามารถทำการจุดซ้ำได้นะเพื่อเหมือนกับเป็นการ reset ในเรื่องเกี่ยวกับตัวเวลา เพราะใช้เวลาที่เราก็แบบกำลังตี monster ในโซนนี้กำลังฟาอยู่เนี่ยเวลาที่ทำการผ่าน torch ก็สามารถทำการกด E กด Action เพื่อที่จะทำการจุดไฟอย่างเงี้ยต่อกันไปได้ ซึ่งเรื่องกับตัวเอฟเฟกต์ไฟพวกนี้นะครับตัวต้นเชื้อเนี่ยมันจะเป็นตัว Grand Torch Stand เป็น torch อันใหญ่ที่เราสามารถรับเอฟเฟกต์ไฟกันได้ตลอดเวลา แต่ว่าสำหรับตัว torch อันเล็กเนี่ยต้องแบบมีการจุดเองเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหากว่าในส่วนไหนที่อาจจะแบบตรงบริเวณนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มี torch ขนาดใหญ่อยู่ เราก็ต้องแบบว่าคอยหมั่นขยันมาจุดเรื่องกับตัวคบไฟเนี่ยกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอฟเฟกต์Heat Coating ที่จะมาช่วยเรื่องเกี่ยวกับการต้านทานความหนาวของเรากันได้ ต่อไปมาดูเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง damage กันนะครับสำหรับเรื่อง damage ของตัว Heat Coating นะครับก็คือเมื่อเวลาเรียกทำการโจมตีใส่ตัว monster เนี่ยมันจะมี damage เสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีกนั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าหากว่าทำการตี monster แบบนี้อ้าว monster เวลต่ำเกิน <laughs> ก็คือเมื่อเราทำการโจมตีใส่ตัว monster แบบนี้นะครับมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ damage ระเบิดไฟเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาเจอเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมาแบบเป็นหลักพันกันเลยนะครับก็คือมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ damage เพิ่มเติมที่มันจะมาจากตัว Heat Coating และเมื่อเกิด damage ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บมันจะมีการติด cooldown ไป สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะสามารถกลับมาทำการโจมตีใหม่กันได้ ก็คือถ้าหากเราทำการโจมตีไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เหมือนกับมี damage เสริมเนี่ยมาทำการค่อยๆโจมตีโจมตีใส่โจมตีใส่กันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับนั้นก็เดี๋ยวทำการทดสอบกับ monster ที่มันถึกๆหน่อยกันละกันนะครับ ก็คือเวลาที่แบบมาฟาร์มเนี่ย เราก็แบบว่าทำการรับ Heat Coating มาทำการจุด torch ระหว่างทางที่ผ่านมา แล้วก็ทำการโจมตีใส่ monster กันไปได้เลยนะครับเดี๋ยวทำการโจมตีใส่ตัวกิกาติตรงนี้ทำการกดโจมตีค้างไปเลยนะครับเราจะเห็นว่านอกจาก damage ที่มาจากการโจมตีของเราเนี่ย มันจะมี damage เสริมจากไฟเนี่ยระเบิดมาเป็นระยะระยะกันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะมี cooldown ประมาณสัก ประมาณแบบ1วินาทีละมั้งที่แบบว่ามันจะมีการระเบิดอะไรล่ะระเบิด damage ไฟเนี่ยออกมากันได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็น damage เพิ่มเติมที่มาจากตัว Heat Coating แล้วก็นอกจากนี้มันยังสามารถทำสถานะ Element Down ได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราไปสู้กับตัว monster หรือว่าบอสที่มันสามารถติดเรื่องเกี่ยวกับตัว Element Down อย่างเช่นติดไฟลุกแล้วก็ลดลงมาได้เนี่ย มันก็สามารถทำกันได้ด้วยเช่นกันนะทำให้เวลาที่เราไปสู้กับตัว Gigantic พวกนี้สู้เรื่องเกี่ยวกับตัว Dead Enemy หรือว่า Ancient Enemy ที่อยู่ข้างในสุดตรงนั้น มันก็จะสามารถ สร้างความเสียหายได้เยอะขึ้น แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมีการติด Element Down เพิ่มเติมกันได้ด้วยนะครับ โอเคครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดของตัว Grand Torch Stand กับตัว Torch Stand นะครับ ก็คือเป็นคบไฟที่จะอยู่ในโซนหุบเขาเรโยโกสที่จะมาช่วยเรื่องเกี่ยวกับการต้านทานความหนาว แล้วก็ยังมีความสามารถในการสร้าง damage เพิ่มเติมกันได้ด้วยนะครับทำให้เวลาที่แบบเรามาฟาร์มเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีการกด item กันหนาวแล้ว แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ damage ที่จะมาช่วยเราสามารถฟาร์มได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมกันด้วยนะครับก็สำหรับคนที่ต้องการอาวุธล็อตใหม่ที่เป็นอาวุธระดับ 10 ดาวเกราะ 9 ดาวเนี่ยก็สามารถมาฟาร์มที่หุบเขาแห่งนี้กันได้ แล้วก็อย่าลืมรับเรื่องเกี่ยวกับตัวเอฟเฟกต์ไฟเนี่ยกันอยู่เรื่อยๆด้วยกันละกันนะครับเพราะว่ามันจะมีเวลาเอฟเฟกต์ตอนนอกวงเนี่ยแค่ 20 วินาที ส่วนตัว torch ปกตินั้น เวลาจุดไปปุ๊บจะมีระยะเวลาให้ใช้งานเนี่ยแค่ 50 วินาทีเท่านั้นเองนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับแล้วก็หากว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปแบบนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน